น้ำก็มีจะมีผักนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องมีผักค่ะ สองกิโลนะคะ ข้างหน้าค่ะ ผัก สองกิโลนะคะ สองกิโล ก่อนอื่นเลย ผักต้องเน้นต้องผักสดนะคะ ผักสดนะคะ ผักสดผลไม้ แล้วก็นำ้ตาลทรายครึ่งกิโลค่ะ แล้วก็น้ำเปล่า น้ำเปล่าไม่ใช่น้ำ น้ำเปล่าปลานะคะ น้ำ น้ำเปล่าสะอาดนะคะ หนึ่งกิโลค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็จะเทนำ้ตาลค่ะ นำ้ตาลทรายแดงนะคะ นำ้ตาลเชียงไม่ฟอกขาวนะคะ เทลงระวังนะคะเพื่อนๆ เทลงในผักนะคะ เท เทลงตรงที่มีผักนะคะ ระวังนะคะเพื่อนๆ เทลงตรงกลางเลยค่ะ เทลงตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็กดลงนิดนึง กลัวหก กดลงเลยค่ะ เทลงเลยค่ะ หกไปหนึ่งอัน แล้วก็เกลี่ยเกลี่ย เกลี่ยเกลี่ยให้ ให้ทั่วๆนะคะ เกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วๆนะคะเพื่อนๆ เกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วๆค่ะ อืม ทำอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็เอาน้ำหนึ่งกิโลค่ะ เทลงเลยค่ะ น้ำ ถ้าเป็นน้ำประปาก็เปิดทิ้งไว้ เปิดแช่ไว้หนึ่งคืนก่อนแล้วค่อยเอามาใช้นะคะ เทลงเลยค่ะ เทลงเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆ หัวเชื้อ วิธีทำหัวเชื้อจุลินทรีย์นะคะ วิธีหัว วิธีทำหัวเชื้อ อี เอ็ม นะคะ ทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆ หัวเชื้อ อี เอ็ม ย่อมาจาก Effective นะคะ Effective Microorganism ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะคะ มันยาวนะคะ ก็เลยย่อ ก็เลยย่อสั้นๆเลยคือหัวเชื้อ อี เอ็ม นะคะ ก็ปิดฝาเลยค่ะ ปิดฝา แล้วก็ทิ้งไว้ใน ก็ทิ้งไว้ในที่ร่มนะคะ เก็บในที่ร่มอุณหภูมิ ยี่สิบถึงสี่สิบห้า องศานะคะ หมักไว้ประมาณหนึ่งเดือนค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ออกมาใช้ได้เลยนะคะ วิธีใช้ก็คือ สองช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะ สองช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ก็จะย่อยสลาย ทำง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นกจะมาชวนทำหัวเชื้อ EM นะคะ ทำง่ายๆค่ะ ทำง่ายๆใครๆก็ทำได้ แบบนี้นะคะ ทำง่ายๆค่ะ มาดูกันเลยค่ะ